จะเป็นยังไงเมื่อคนในครอบครัวถูกใช้เป็นเครื่องมือให้เขาต้องกลับไปรับงานสกปรกอีกครั้ง สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญ เรื่อง Red Right Hand หนังปี 2024 นำแสดงโดยออร์แลนโด บลูม แอนดี้ แม็กดูเวล และชาเปลโอ๊ก หนังเริ่มต้นที่แคชหรือพระเอกหลังออกกำลังกายเสร็จ เขาก็ขี่รถออกไปที่ฟาร์ม ซึ่งพอเจอหลานสาวชื่อสวรรณากำลังอ่านหนังสืออยู่ เขาเลยแซวเธออย่างอารมณ์ดีที่ขยันเรียน แต่พอรู้ว่าน้องเขยชื่อฟิน หรือพ่อของเธอยังไม่ตื่นและดื่มทั้งวันก็เซ็งนิดหน่อย แต่ก็พยายามฝืนยิ้มแล้วปลุกให้ฟินไปทำงาน ขณะฟินให้อาหารวัวก็บ่นคิดถึงภรรยาที่เสียไปได้ไม่นาน พระเอกที่ได้ยินเลยเข้าไปปลอบ ว่าเขาก็นึกถึงน้องสาวของเขาเช่นกัน ทันใดนั้นสวรรณาก็วิ่งหน้าตาตื่นมาหา เลยได้รู้หมากำลังคลอดลูก เขากับฟินที่เห็นมันคลอดเองไม่ได้ก็เข้าไปช่วย จนมันคลอดลูกหมาออกมาได้สำเร็จทำให้สวรรณาดีใจมาก หลังช่วยการทำงานจนเสร็จ พระเอกกับสวรรณาก็ชวนฟินไปโบสถ์แต่ฟินก็ปฏิเสธ เพราะต้องอยู่ซ่อมรถแทรกเตอร์ เขาที่ไม่อยากเซ้าซี้เลยชวนฟินไปกินมื้อเที่ยง ซึ่งก็คือแซนด์วิชเนื้อของโปรดด้วยกัน แล้วพอฟินรู้ว่าเขาเจอเลี้ยงก็ตอบตกลง หลังบาทหลวงเทศจบก็หันมาทักพระเอกและสวรรณาซึ่งพอบาทหลวงรู้ฟินยังไม่ยอมมาโบสถ์เพราะยังทำใจไม่ได้เรื่องที่เสียภรรยาไปก็รู้สึกเป็นห่วง จากนั้นทั้งพระเอกและสวรรณาก็ไปกินแซนด์วิชเนื้อด้วยกันครับขณะพระเอกและสวรรณารอฟินอยู่ที่ร้านอาหารพักใหญ่ แต่ฟินก็ยังไม่มาสักที เขาจึงขอตัวไปโทรตาม ทว่าพอเขาลุกออกไปก็ได้มีกลุ่มอันธพาลมานั่งกับสวรรณาเขาที่หันมาเห็นพวกมันก็ถอนหายใจก่อนเดินกลับมาที่โต๊ะ ด้านพระเอก เขาให้สวรรณาไปนั่งรออยู่ที่บาร์ ส่วนตัวเองก็นั่งคุยกับกลุ่มอันธพาลจนได้รู้บิ๊กแคทหรือหัวหน้าของพวกมันต้องการคุยกับเขา แต่เขาก็ปฏิเสธเพราะไม่มีเรื่องจะต้องคุยกัน แต่พอรู้จากบัคซึ่งเป็นหัวโจก บอกว่าบิ๊กแคทจะคุยกับแกเรื่องฟาร์ม เขาก็งุนงงว่ามันต้องการจะสื่ออะไร เมื่อพระเอกและสวรรณากลับมาถึงบ้าน และเขาเห็นฟินเอาแต่เมาไม้เขาก็บอกให้เธอขึ้นห้อง ก่อนจะหันมาถามฟิน ได้นำโฉนดที่ดินน้องสาวของเขา หรือภรรยาของฟินไปค้ำเพื่อกู้เงินจากบิ๊กแคทหรือเปล่า ซึ่งพอฟินยอมรับเขาก็โมโห และไม่เข้าใจถ้าอยากกู้ทำไมถึงไม่ไปธนาคาร ฟินเลยอ้างเป็นเพราะมีหนี้อยู่ในธนาคารเยอะมาก อีกอย่างถ้าขายวัวได้เมื่อไรก็จะนำเงินไปคืน พระเอกเลยถอนหายใจออกมา เพราะฟินรู้จักบิ๊กแคทน้อยไป และเดาเรื่องคงไม่จบแค่การนำเงินไปคืนเป็นแน่ แล้วภาพก็ตัดไปที่เจ้าหนุ่มกับเพื่อนกำลังลอบแอบดูโกดังร้างกลางป่าซึ่งพอเจอคนกลุ่มหนึ่งกำลังปรุงสิ่งผิดกฎหมายเพื่อนก็ดีใจเลยจะไปตรวจสอบรอบๆเพื่อจะพาพรรคพวกมาบุกยึดทว่าก็ตกหลุมกับดักจนบาดเจ็บสาหัสเจ้าหนุ่มเห็นอย่างนั้นจึงรีบหนีทว่าก็ไปโดนกับดักอีกอันเล่นงานจนถูกจับได้ในที่สุดส่วนพระเอกเขาไปยังสำนักงานทนายเพื่อพบซีกซึ่งทีแรกพนักงานก็ไม่ให้เขาเข้าพบแต่พอซีกเห็นเขาก็อนุญาตให้เข้ามาได้ เมื่อพระเอกได้คุยกับซีกก็ถามถึงตัวเลขหนี้ของฟินที่ต้องจ่ายซีกจึงหัวเราะออกมาเพราะมันเลยจุดนั้นมาแล้วเนื่องจากฟินไม่ยอมจ่ายเงินตามกำหนดดังนั้นตอนนี้ที่ดินหรือฟาร์มจึงตกเป็นของบิ๊กแคท ทำให้เขาโมโหมากส่วนซีกก็บอกต่อหนี้ตัวนี้ไม่ใช่แค่มีเงินจ่ายแล้วจบแต่หนี้จะจบก็ต่อเมื่อบิ๊กแคทบอกว่ามันจบเขาที่โกรธจัดแต่ทำอะไรไม่ได้เลยเดินกลับไปซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่บัคและพรรคพวกบุกมาที่บ้านของฟินเพื่อทวงหนี้ด้านบัคกับพรรคพวกเมื่อรู้ว่าฟินไม่มีเงินก็ตรงเข้าไปทำร้ายฟินที่เป็นห่วงลูกสาวหรือสวาน่าก็ตะโกนให้หนีเข้าห้องไปแต่น้องชายของบัคก็ตามเธอทันแม้เธอจะหวาดกลัวแต่จังหวะจวนตัวก็ใช้มีดที่พระเอกมอบให้ทำร้ายมันทว่าสุดท้ายก็โดนมันจับแล้วพาออกมานอกบ้านจึงได้เห็นบัคควักอาวุธขึ้นมายิงฟินนั่นจึงทำให้เธอตกใจจนกรีดร้องออกมาส่วนพระเอกขณะขับรถกลับมาบ้านก็เห็นบัคกับพรรคพวกขับรถออกไปพอดีเขาจึงรีบขับรถไปที่บ้านเลยได้เห็นสวนากำลังร้องห่มร้องไห้แต่พอรู้ว่าฟินยังมีชีวิตอยู่เพราะบัคแค่ยิงข้างๆหูเขาก็ค่อยโล่งใจต่อมาพระเอกก็ไปหานายอำเภอเพื่อแจ้งเรื่องที่ฟินถูกบัคหรือลูกน้องของบิ๊กแคททำร้ายแต่นอกจากนายอำเภอจะไม่ช่วยยังแขวะเขาที่มีส่วนทำให้บิ๊กแคทกลายเป็นราชินีผู้ยิ่งใหญ่ของเขตแดนนี้นั่นจึงทำให้เขารู้สึกแย่เพราะที่นายอำเภอพูดเป็นความจริงส่วนรองนายอำเภอก็อธิบายว่าเราก็อยากเล่นงานหล่อนเพียงแต่ไม่มีหลักฐานดังนั้นนายอำเภอเลยยื่นข้อเสนอถ้าเขาหาหลักฐานเล่นงานบิ๊กแคทได้ก็จะพิจารณาเรื่องช่วยเหลืออีกทีทว่าเขาก็เอาแต่เงียบแล้วก็เดินกลับไปด้านพระเอกสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจไปหาบิ๊กแคทซึ่งก็เกือบโดนสุนัขที่หล่อนเลี้ยงไว้ขย้ำโชคดีที่หล่อนออกมาพอดีแล้วห้ามมันเอาไว้ได้ทันจากนั้นหล่อนก็เชิญเขาเข้ามาคุยกันด้านในบ้านครับด้านบิ๊กแคทหล่อนรู้ดีว่าพระเอกมาหาก็เพราะเรื่องหนี้สินของฟินจากนั้นก็อธิบายว่าจริงๆหล่อนรู้สึกไม่พอใจกับการให้ฟินยืมเงินและรู้ด้วยว่าขี้เมาอย่างฟินไม่นานก็จะผลาญเงินนั่นจนหมดเพียงแต่ที่ยอมให้ยืมก็เพื่อจะได้เจอเขารวมถึงมอบโอกาสให้เขาได้ทำงานใช้หนี้แต่เขาก็ปฏิเสธโดยอ้างว่าล้างมือแล้วหล่อนเลยยิ้มออกมาและบอกว่าตอนนี้หล่อนกำลังขยายอาณาจักรธุรกิจผิดกฎหมายเพียงแต่ขาดคนที่มีพรสวรรค์อย่างเขามาช่วย หลังบิ๊กแคทกล่าวชื่นชมพระเอกจบก็ยื่นข้อเสนอว่า3งานคือถ้าเขาทำงาน3งานที่หล่อนเลือกเสร็จเมื่อไรจะได้รับอิสระรวมถึงการปลดหนี้แต่ถ้าเขาปฏิเสธก็อย่าหวังว่าจะออกจากบ้านหลังนี้ไปได้ง่ายๆรวมถึงจะตามล้างตามเช็ดครอบครัวที่เหลือของเขาด้วย สุดท้ายพระเอกที่ไม่มีทางเลือกจึงตอบตกลงรับข้อเสนอนี้ครับเมื่อพระเอกกลับมาถึงบ้านก็พบฟินนั่งรออยู่ซึ่งฟินก็กำลังรู้สึกแย่เพราะทำให้สวนาต้องเห็นภาพแบบนั้นรวมถึงสำนึกที่ทำตัวแย่มาโดยตลอดหลังสูญเสียภรรยาไปเลยตัดสินใจจะเลิกเหล้า เขาเลยบอกการเลิกเหล้านั้นไม่ง่ายแต่จะช่วยฟินเต็มที่ส่วนเจ้าหนุ่มเขาถูกบิ๊กแคททรมานเพราะอยากรู้ใครส่งเขามาแต่พอได้ยินเจ้าหนุ่มยืนยันหนักแน่นว่ามากับเพื่อนแค่2คนหล่อนก็ตัดสินใจปล่อยเจ้าหนุ่มไปครับตกดึกขณะพระเอกแกะไม้เป็นงานอดิเรกก็มีคนโทรมาหาสักพักเจ้าหนวดลูกน้องของบิ๊กแคทก็มารับเขาเพื่อไปทำงานแรกด้วยกันซึ่งก็คือเฝ้าดูเจ้าหนุ่มที่ถูกนำมาทิ้งไว้ที่หน้าร้านค้าส่วนเจ้าหนุ่มเมื่อรอดมาได้ก็โทรหาเพื่อนๆแล้วสักพักก็มีรถมารับเจ้าหนุ่มโดยที่เจ้าหนุ่มไม่รู้เลยว่าถูกเจ้าหนวดกับพระเอกสะกดรอยตามเมื่อเจ้าหนวดกับพระเอกตามเจ้าหนุ่มมาถึงบ้านหลังหนึ่งเขาก็ลงไปแอบดูแล้วพอรู้ว่าเจ้าหนุ่มกับเพื่อนๆวางแผนจะล้างแค้นบิ๊กแคทเขาก็นำเรื่องนี้มาบอกเจ้าหนวดเจ้าหนวดเลยโทรตามพรรคพวกที่เหลือเพื่อมาเก็บเจ้าพวกนี้ครับหลังพรรคพวกตามมาสมทบน้องชายของบัคก็ยื่นอาวุธให้กับพระเอกจากนั้นบัคก็สั่งให้เขาไปเฝ้าหลังบ้านส่วนที่เหลือจะบุกเข้าทางหน้าบ้านซึ่งพอถึงเวลาลงมือบัคกับพรรคพวกก็จัดการเจ้าหนุ่มกับเพื่อนๆได้อย่างไม่ยากเย็นทว่าก็มีเล็ดลอดหนีไปทางด้านหลังได้หนึ่งคนพระเอกเห็นอย่างนั้นเลยพุ่งเข้าไปอัดจนจัดการหมอนั่นได้แล้วพอเห็นน้องชายของบัคออกมาก็บ่นอาวุธไม่มีกระสุนแต่มันก็ทำเป็นไม่สนใจเมื่อพระเอกกลับมาบ้านแล้วเห็นฟินเทเหล้าทิ้งก็รู้สึกดีที่ฟินตั้งใจจริงจากนั้นก็ออกไปนั่งดื่มกับบาหลวงพร้อมเล่าให้ฟังเรื่องตนกลับไปทำงานให้กับบิ๊กแคทอีกครั้งซึ่งพอบาหลวงรู้เหตุผลก็รู้สึกเห็นใจเขามากยิ่งได้ยินเขาโทษตัวเองและมองชีวิตคงเหมาะกับวังวนแย่ๆแบบนี้ก็บอกว่าจงอย่าดูถูกตัวเองเพราะเขาดีขึ้นกว่าเดิมมากๆสักพักพระเอกก็สงสัยอะไรทำให้บาหลวงเลิกทำงานให้กับบิ๊กแคทเพราะของเขาคือการต้องสูญเสียน้องสาวบาหลวงเลยตอบจู่ๆก็แค่ตาสว่างขึ้นมาเฉยๆเหมือนตอนเซาโลกำลังไปเมืองดามัสกัสพร้อมโชว์แผลเป็นที่มือขวาเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ รุ่งขึ้นพระเอกก็มาทำงานกับเจ้าหนวดเป็นงานที่สองซึ่งเขาก็สังเกตเห็นเจ้าหนวดเครียดๆเลยได้รู้วันนี้เจ้าหนวดจะต้องกำจัดเจ้าฮิปปี้หรือเพื่อนร่วมงานที่สนิทด้วยหลังจบงานเพราะเจ้าฮิปปี้กำลังหาทางตีจากบิ๊กแคทเขาเลยถามจะให้ช่วยไหม แต่เจ้าหนวดก็บอกจะเป็นคนลงมือเองขณะพระเอกกับเจ้าฮิปปี้ขนของลงจากรถเพราะกำลังจะทำการแลกเปลี่ยนสิ่งผิดกฎหมายจู่ๆเจ้าหนวดก็ยิงเจ้าฮิปปี้ทำให้พระเอกตกใจไม่ใช่เพราะสงสารเพียงแต่งานรอบนี้เจ้าฮิปปี้เป็นคนติดต่อหรือคนดีลงานดังนั้นจริงๆควรกำจัดเจ้าฮิปปี้หลังจบงานต่างหากเจ้าหนวดที่เพิ่งนึกได้เลยทำอะไรไม่ถูกส่วนพระเอกที่อยากให้งานสำเร็จก็สั่งเจ้าหนวดให้ส่งข้อความไปหาคู่ค้าแล้วมาช่วยกันยกร่างเจ้าฮิปปี้ไปไว้หลังรถ หลังพระเอกทำลายหลักฐานเสร็จคู่ค้าก็มาพอดีซึ่งพวกมันทั้ง3คนก็ไม่พอใจที่จู่ๆเขาส่งข้อความมาบอกว่าเจ้าฮิปปี้จะไม่มาทั้งที่ตกลงกันไว้แล้วอีกอย่างก็ไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วย เขาที่เห็นพวกมันอารมณ์ไม่ดีก็อ้างว่าเพิ่งรู้ข่าวเช่นกันจากนั้นก็พยายามกล่อมทั้ง3คนแต่ขณะพวกมันกำลังเชื่อนั้นก็ดันโกมาเห็นรอยเลือดบนรองเท้าของเขาเขาจึงตัดสินใจควักอาวุธขึ้นมาขู่โดยบอกให้ทำการแลกเปลี่ยนต่อไปเพราะอยากจบงานนี้เร็วๆอีกอย่างก็จะไม่รายงานเรื่องนี้ให้บิ๊กแคททราบด้วยแต่พวกมันก็ไม่ยอมดังนั้นจะเกิดการยิงต่อสู้ขึ้นด้านพระเอกกับเจ้าหนวดทั้งคู่จัดการพวกมันไปได้2คนเขาที่ต้องจบงานจึงตกลงกับคนที่เหลือแต่มันก็ไม่ยอมแถมยังวิ่งหนีเข้าป่าอีกเขาเห็นอย่างนั้นจึงวิ่งตามพร้อมบอกให้ตกลงกันดีๆทว่ามันก็ยิงตอบโต้กลับมาเขาเลยต้องยิงตอบโต้กลับไปจนมันได้รับบาดเจ็บแล้วสุดท้ายโดยที่มันอยากมีชีวิตรอดเลยตอบตกลงรับข้อเสนอของเขา ทว่าพอเจ้าหนวดขับรถออกมาได้ไม่เท่าไรรถก็ดันเสียดังนั้นพระเอกเลยต้องโทรเรียกฟินให้มารับทั้งคู่แทนครับเมื่อฟินรู้พระเอกจำเป็นต้องรับงานจากบิ๊กแคท3งานเพื่อปลดหนี้ให้ตัวเองก็รู้สึกแย่เพราะตัวเองเป็นคนก่อเรื่องส่วนพระเอกเมื่อรู้ฟินเป็นห่วงเขาเรื่องกลัวบิ๊กแคทจะหักหลังก็บอกเขามีแผนสำรองไว้แล้วจากนั้นภาพก็ตัดไปที่พระเอกนัดพบกับรองนายอำเภอที่ภูเขาเพื่อวางแผนจับกุมบิ๊กแคทซึ่งรองก็ต้องการเช่นนั้นอยู่แล้วเขาเลยเสนอจะยอมให้ความร่วมมือทุกอย่างทั้งหาหลักฐานหรืออะไรก็ได้ที่รองต้องการเพียงแต่มีข้อแม้คือห้ามใครรู้เรื่องนี้ว่าเขาทำงานให้รองไม่เช่นนั้นครอบครัวของเขาจะไม่ปลอดภัยซึ่งรองก็รับข้อเสนอนี้พร้อมบอกข้อแม้ของตนด้วยคือห้ามเขาหักหลังรองเด็ดขาดหลังรองรู้เส้นทางขนส่งสินค้าผิดกฎหมายของบิ๊กแคทก็ไปดักจับลูกน้องมาได้คนหนึ่งจากนั้นก็โทรไปหาพระเอกเนื่องจากไปคุยกับอัยการมาเลยรู้การจะจับกุมบิ๊กแคทได้นั้นต้องรู้ตำแหน่งโกดังผลิตสินค้าและถ้าจะให้ดีคือเขาต้องใส่เครื่องดักฟังนั่นเลยทำให้เขาหนักใจเพราะมันเสี่ยงมากทันใดนั้นบักกับน้องชายก็มารับเขาเพื่อไปทำงานชิ้นสุดท้ายด้านบักแทนที่จะพาพระเอกไปทำงานกลับพาเขามาที่บ้านของบิ๊กแคททำให้เขางุนงงเพราะดูเหมือนหล่อนกำลังจัดงานปาร์ตี้อยู่ซึ่งพอเขาเข้าไปด้านในก็พบลูกน้องของหล่อนมากันครบหน้ารวมถึงซีกหรือลูกชายของหล่อนด้วยส่วนพระเอกพอเห็นเต้าผิงก็นึกถึงแผลเป็นที่มือขวาเพราะบิ๊กแคทตั้งเงื่อนไขเอาไว้ว่าใครต้องการเลิกให้นำมือไปลนไฟ หลังทุกคนทานข้าวเสร็จบิ๊กแคทก็นำรองนายอำเภอที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมออกมาเนื่องจากรองมีแผนจะจับกุมหล่อนเพียงแต่หล่อนรู้ตัวเสียก่อนดังนั้นจึงอยากรู้รองร่วมมือกับใครนั่นจึงทำให้พระเอกเครียดมากแต่รองก็ไม่ยอมบอกส่วนพระเอกเมื่อเห็นหล่อนทรมานรองก็ทนไม่ไหวเลยบอกจะเป็นคนจัดการรองเองแต่หล่อนก็ไม่สนพร้อมหันไปกำจัดรองสักพักพระเอกจึงบอกงั้นก็ถือว่าจบงานที่3แล้วตามที่ตกลงกันไว้ ทว่าหล่อนก็บอกเขาจะคิดอะไรไม่สำคัญเพราะงานจะจบเมื่อไรนั้นหล่อนจะเป็นคนบอกเองนั่นจึงทำให้เขาโมโหมากรุ่งขึ้นขณะฟินแต่งตัวเพื่อเตรียมจะไปโบสถ์กับสวรรณาพระเอกก็โทรมาหาเพื่อบอกแผนสำรองพังไม่เป็นท่าดังนั้นคงต้องลงมือหาหลักฐานเองอีกอย่างก็ไม่อยากให้ฟินกับสวรรณามีเอี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าบักไปเจอหลักฐานว่าพระเอกติดต่อกับรองนายอำเภอจึงนำเรื่องนี้ไปบอกบิ๊กแคทครับขณะพระเอกไล่จดตำแหน่งโกดังหลายแห่งของบิ๊กแคทก็เป็นเวลาเดียวกับที่ฟินกับสวรรณามาที่โบสถ์บาทหลวงที่เห็นฟินเลยเทศคำสอนที่อยากบอกกับฟินมานานซึ่งพอฟินฟังได้สักพักก็ขอออกไปรอสวรรณาอยู่ที่ด้านนอกเพราะทนฟังต่อไปไม่ไหวจริงๆเมื่อบาทหลวงเทศเสร็จก็ออกมาคุยกับฟินว่าดีใจที่เห็นเขามาในวันนี้และอยากเห็นเขาบ่อยๆแต่เขาก็ไม่กล้ารับปากส่วนฟินกับสวรรณาขณะเดินกลับมาที่รถบักกับพรรคพวกก็เข้ามาทำร้ายบาทหลวงเห็นอย่างนั้นเลยรีบเข้าไปช่วยทั้งคู่ด้านพระเอกเมื่อรู้ข่าวก็รีบมาที่โรงพยาบาลแล้วก็ต้องเสียใจเมื่อรู้ว่าฟินไม่รอดแล้วพอหันไปเห็นสวรรณาร้องไห้ไม่หยุดก็เข้าไปปลอบเธอส่วนนายอำเภอเมื่อรู้ข่าวรองกับฟินเสียชีวิตก็มาหาบิ๊กแคทถึงที่บ้านเพียงแต่ไม่ได้มาจับแค่มาบอกรอบนี้หล่อนทำเกินไปหน่อยซึ่งหล่อนก็ไม่ยีระแถมยังขู่กลับถ้าเขามีปัญหาก็ลาออกไปซะเพราะยังมีอีกหลายคนพร้อมรับตำแหน่งนี้เราเลยได้รู้นายอำเภอนั้นทำงานให้กับบิ๊กแคทส่วนบาทหลวงเมื่อเห็นพระเอกเครียดก็ชวนเขามาอธิษฐานซึ่งทีแรกเขาก็คุยกับพระเจ้าดีๆแต่สักพักก็เปลี่ยนเป็นโกรธและบอกจะจัดการกับบิ๊กแคทรวมถึงลูกน้องของหล่อนด้วยนั่นจึงทำให้บาทหลวงหนักใจมากแต่ก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงต่อมาขณะน้องชายของบัคมาทำงานให้กับบิ๊กแคทพระเอกก็ลอบเข้าไปจัดการแต่มันก็ดันไหวตัวทันเลยจะขับรถพุ่งชนเขาซึ่งท้ายที่สุดเขาก็จัดการมันได้แต่ก็พลาดท่าถูกรถชนจนสลบไปเมื่อพระเอกได้สติก็รีบเดินกลับไปที่รถเพื่อหนีแต่ก็พบกุญแจหล่นตรงจุดเกิดเหตุซึ่งจะไปเก็บก็ไม่ได้เพราะนายอำเภอมาพอดีดังนั้นจึงตัดสินใจหนีเข้าป่าไปส่วนนายอำเภอเมื่อเจอหลักฐานซึ่งก็คือกุญแจรถของพระเอกก็นำเรื่องนี้ไปรายงานบิ๊กแคทที่มายังจุดเกิดเหตุพอดีหล่อนรู้อย่างนั้นเลยบอกจะจัดการเรื่องนี้เองพร้อมสั่งให้นายอำเภอปิดข่าวเรื่องนี้ด้วยด้านบาทหลวงขณะทำอาหารก็พบบักกับพรรคพวกมาหาเพราะเดาพระเอกคงฝากสวรรณาไว้ที่นี่แต่บาทหลวงก็ปฏิเสธทว่าพวกมันก็ไม่เชื่อแล้วก็รุมทำร้ายบาทหลวงสวรรณาที่แอบอยู่ห้องใต้หลังคารู้อย่างนั้นก็ไปหยิบเทปกาวก่อนจะลงไปห้ามพวกมัน ดังนั้นพอพระเอกกลับมาหาบาทหลวงแล้วรู้บักจับสวาน่าไปก็โกรธจึงจะไปช่วย ซึ่งบาทหลวงก็จะร่วมมือด้วยเพราะมองเป็นความผิดของตนที่ปกป้องเธอไว้ไม่ได้ ต่อมาพระเอกบาทหลวงก็ไปที่สำนักงานทนายแล้วจับตัวซีกหรือลูกชายที่เหลือเพียงคนเดียวของบิ๊กแคทมา ซึ่งทันทีที่บิ๊กแคทรู้ข่าวก็เป็นเวลาเดียวกับที่พระเอกโทรมาบอกจะแลกตัวซีกกับสวรรณาและให้มาเจอกันที่โรงงานร้าง แต่หล่อนก็ไม่ยอมแล้วให้มาเจอกันที่บ้านของหล่อนแทน เขาที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องทำตามที่หล่อนเสนอครับ ด้านบาทหลวงขอนำซีกมามัดไว้หน้ากระโปรงรถก่อนขับเข้ามาที่บ้านของบิ๊กแคทหล่อนเห็นอย่างนั้นเลยสั่งให้เจ้าหนวดเฝ้าสวรรณาไว้ จากนั้นก็ออกไปหาบาทหลวง ซึ่งบาทหลวงก็ต่อรองให้หล่อนปล่อยสวรรณาแล้วทันทีที่ทั้งหมดปลอดภัยก็จะยอมปล่อยตัวซีก ส่วนพระเอกเขาลงจากรถก่อนที่จะถึงบ้านบิ๊กแคทเพื่อลอบเข้าไปช่วยสวรรณาเพื่อแผนการแลกตัวประกันของบาทหลวงไม่สำเร็จ แต่ก็ต้องไปเจอกับเจ้ายามจูงฝูงสุนัขลาดตระเวนอยู่ด้านสวนาที่ถูกมัดติดกับเก้าอี้ เมื่อเห็นเจ้าหนวดเอาแต่จ้องมองดูเหตุการณ์ว่าจะดำเนินยังไงต่อไป เธอก็อาศัยจังหวะที่มันเผลอค่อยๆถอยเก้าอี้ไปที่เตาผิง แล้วถูเชือกที่มัดมือกับขอบเตาผิงจนเชือกขาด จากนั้นก็หยิบมีดที่พันเทปกาวตรงขาออกมา ก่อนจะไปคว้าอาวุธที่แขวนไว้จัดการเจ้าหนวด ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่บิ๊กแคทบอกจะทำตามข้อตกลงของบาทหลวง แล้วหันไปสั่งบัคให้นำตัวสวาน่ามา แต่ก็แอบกระซิบบอกถ้าบาทหลวงเผลอเมื่อไรให้จัดการทันที ส่วนพระเอกเขาจัดการยามได้ก่อนที่จะปล่อยสุนัข แต่ตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงปืน เนื่องจากพอบิ๊กแคทเห็นเจ้าหนวดโดนจัดการก็เกิดการยิงต่อสู้ขึ้น ด้านบิ๊กแคทหล่อนสั่งให้บัคไปจัดการกับสวรรณาส่วนตัวเองกับลูกน้องที่เหลือก็อยู่จัดการบาทหลวง ซึ่งขณะยิงต่อสู้กันอยู่นั้นซีก็อาศัยจังหวะชุลมุนแก้เชือกจนหนีออกมาจากรถได้ แล้วก็ลอบยิงบาทหลวงจนได้รับบาดเจ็บทว่าตัวเองก็บาดเจ็บเช่นกัน จึงลากสังขารหนีเข้าป่า ซึ่งก็ดันไปเจอพวกสุนัขเข้า ดังนั้นจึงถูกเหล่าสุนัขรุมขย้ำเนื่องจากคนเลี้ยงถูกกำจัดไปแล้วนั่นเองทำให้บิ๊กแคทที่ตามมาเห็นอย่างนั้นเสียใจมาก ส่วนบาทหลวงแม้จะกำจัดพวกนั้นไปได้หลายคน แต่โดยที่พวกมันมีมากกว่า สุดท้ายจึงพลาดท่าถูกลูกน้องคนหนึ่งยิงจนล้มลงและแน่นิ่งไป ด้านบักเมื่อตามสวนาเข้ามาในบ้าน เธอก็ยิงตอบโต้มัน แต่มันก็ไม่ยีละ แถมยังขู่ว่ารู้ดี ตอนนี้กระสุนของเธอหมดแล้ว ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริง ดังนั้นเธอจึงต้องเอาแต่หนี โชคดีที่พระเอกตามมาช่วยเอาไว้ได้ทันทว่าโดยที่เขาบาดเจ็บอยู่จึงสู้แรงของบักไม่ได้และเกือบพลาดท่า ดีที่ใช้ไหวพริบ คือใช้เศษแก้วที่แตกมาเป็นอาวุธ จนจัดการมาได้สำเร็จ แต่ก็บาดเจ็บพอควร เมื่อพระเอกได้เจอกับสวรรณาก็ดีใจ แต่ขณะรู้สึกโล่งใจอยู่นั้นบิ๊กแคทที่เข้ามาในบ้านก็กระหน่ำยิงใส่เขา เขาจึงยิงตอบโต้แล้วก็พาสวนาหนีมาหลบยังห้องห้องหนึ่ง ซึ่งพอมองว่าตนที่บาดเจ็บหนักคงไม่รอดแน่ ก็บอกให้เธอหนีไป ทันทีที่สวนาหนีออกไปทางหน้าต่างบิ๊กแคทที่รู้พระเอกกระสุนหมดก็เข้ามาใกล้ๆและขู่ก่อนที่จะกำจัดเขาว่า อีกไม่นานจะตามหาสวนาจนเจอ และกำจัดทิ้งตามเขาไป ทว่าเขาก็ยิ้มและบอกเจอกันที่นรกทำให้หล่อนงุนงงว่าเขาหมายถึงอะไร วินาทีนั้นเองสวนาที่ทำเหมือนจะหนีออกจากบ้านก็อ้อมมาตลบหลัง แล้วใช้มีดเล่มโปรดแทงไปที่หล่อนทำให้หล่อนจบชีวิตลงทันที จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ก่อนบาหลวงเจอเทศก็กล่าวติดตลกว่า ดีใจที่ได้เห็นหน้าทุกคนหลังจากบาดเจ็บเพราะมีดโกนบาดไปหลายเดือน ส่วนสวรรณาขณะกำลังป้อนอาหารลูกม้า พระเอกที่ขับรถเข้ามาพอดี ก็ชวนเธอมากินแซนด์วิชเนื้อที่เพิ่งซื้อมาด้วยกัน สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกที่กลับตัวกลับใจไปทำงานสุจริต แต่วายร้ายก็ไม่ยอม และได้หลอกล่อให้น้องเขยของเขามากู้เงิน เพื่อเขาจะได้กลับมาทำงานให้มันเหมือนแต่ก่อน เพื่อเป็นการใช้หนี้แทนทว่าโดยที่มันทำร้ายน้องเขยและมาข่มขู่หลาน เขาจึงหันไปร่วมมือกับบาหลวงเพื่อกำจัดมัน ซึ่งสุดท้ายก็ทำสำเร็จจนเมืองกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ก็จบแล้วนะครับกับหนัง Red Right Hand หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.3 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ